มาดูประเด็นการเมืองกันบ้างนะครับ จากคำให้สัมภาษณ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ระบุว่าหากเหตุผลของฝ่ายใดมีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ไม่สร้างความเสียหาย และความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคมศาลก็จะให้น้ำหนักในการพิจารณา และจากนั้นครับศาลก็จะหาข้อกฎหมายให้สอดคล้องกับสิ่งที่ได้ วินิจฉัย นับเป็นสิ่งที่สวนทางกับการตัดสินที่ต้องเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียว เรื่อง ตามสบาย เสร็จจากเทศกาลสงกรานต์สยามเมืองยิ้ม ก็กลับสู่เทศกาลสงคราม สงครามใหญ่ฟัดใหญ่ คนไทยรบกันเอง ใครตายก็หามเข้าวัด ใครบาดเจ็บสาหัสก็หามเข้าโรงพยาบาล ใครยังไม่เจ็บยังไม่ตายก็รบกันต่อไป ไม่ชนะไม่เลิกว่างั้นเถอะ ก่อนอื่นแม่ลูกจันทร์ไม่เห็นด้วยกับแผนเกลือจิ้มเกลือของนายชัยเกษมนิติสิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่เสนอใช้ช่องมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ขอพระบรมราชวินิจฉัย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรและครม.รักษาการทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งยกพวง ไม่เห็นด้วย เพราะเป็นการดึงสถาบันสูงสุดมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมือง ข้อสำคัญ รัฐบาลไม่ควรเดินตามกำนันสุเทพเทือกสุบรรณที่ประกาศจะใช้ช่องมาตรา 7 ทูลเกล้าทูลกระหม่อม เสนอชื่อคนนอกเป็นนายกคนกลางทันทีที่เกิดสุญญากาศทางการเมือง เพราะจะเข้าตำราว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง แม่ลูกจันเห็นว่ารัฐบาลควรอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย เปิดโอกาสให้ศาลรัฐธรรมนูญปล่อยของให้หมดไส้หมดพุง ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกยิ่งลักษณ์และครม.รักษาการทั้งคณะหมดสภาพเป็นรัฐบาล ก็เชิญท่านตามสบาย เพราะศาลรัฐธรรมนูญต้องเล็งเห็นผล และต้องรับผิดชอบผลที่จะเกิดตามมา คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะอยู่ในสายตาคนไทยทั้งประเทศ 65 ล้านคน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบสุกเอาเผากิน ความเชื่อถือต่อสถาบันศาลรัฐธรรมนูญซึ่งติดลบอยู่แล้ว ก็จะยิ่งติดลบหนักกว่าเดิม ฉะนั้นโปรดอย่าไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญ ปล่อยให้ท่านวินิจฉัยคดีนี้ให้สบายอกสบายใจ ถ้าคำวินิจฉัยไม่โปร่งใส ไม่เป็นธรรม ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริง จะแสดงความรู้สึกออกมาเอง ใจเย็นๆ ไม่เห็นต้องตื่นเต้นอะไรมากมาย แม่ลูกจันดีใจที่ได้อ่านคำสัมภาษณ์ของนายจรัญ ภักดีธนากุล ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนดังที่ยืนยันว่าศาลจะรับฟังคำร้องและคำชี้แจงของทั้งสองฝ่าย และจะนำเหตุผลของแต่ละฝ่ายมาวิเคราะห์อีกที ถ้าศาลเห็นว่าเหตุผลฝ่ายใดมีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ไม่สร้างความเสียหายและความขัดแย้งในสังคม ศาลก็จะให้น้ำหนักในการพิจารณา จากนั้นจึงไปหาข้อกฎหมายให้สอดคล้องกับสิ่งที่ศาลวินิจฉัยอีกที แม่ลูกจันทร์อ่านคำสัมภาษณ์ของนายจรัญแล้วเกิดคำถามคำโต เพราะแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ตัดสินตามตัวบทกฎหมาย แต่ศาลฟังเหตุผลของฝ่ายไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง เท่ากับตั้งธงไว้ก่อนว่าจะตัดสินอย่างไร แล้วจึงไปหาประเด็นกฎหมายรองรับคำวินิจฉัยที่จะออกมา เพราะอย่างนี้กระมังศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องอ้างพจนานุกรมเพื่อล้มนายกสมัครสุนทรเวชกรณีทำกับข้าวออกทีวี อ้างเหตุสสคนเดียวเสียบบัตรแทนกันเพื่อล้มพรบ2 ล้านล้านบาทเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย สรุปว่าเหตุผลใครถูกใจศาลรัฐธรรมนูญก็ชนะลอยลำ มิน่าล่ะรัฐบาลถึงแพ้ตะพึดตะพือ